แตงโมหวานเนื้อทรายหวานเจี๊ยบ ไข่ข้าว ซื้อไข่ห่างๆไปกินนะ น่าจะแซ่บ ไปทางไหนโอ้นี่ทุเรียนอะไรล่ะหมอนทอง ขีดละ39โลละ129รับประกันเนื้อโอ้สวยนะนี่ ลูกยังสวย ทุเรียนถูกนะตลาดนี้
อะไรอย่างนี้อ่ะลูกมองไปทางนี้ทางนี้ ทางนี้
ปลาย่างโอ้ปลาหมอย่างน่ากิน เห็นปลาหมอย่าง สุดยอดเลยกินก๋วยเตี๋ยวโอ้น้ำอ้อยขนมจีบ นี่ทุเรียนร้านนั้นขายดีเมื่อกี้คนลุมกัน ลูกไซส์เล็กๆกบซื้อกบไปคั่ววะโอ้กุ้งไปทอด ไปทำกุ้งแพ ทอดมัน ให้มันเดินไปซอยไหนวะ ไส้กรอกใหญ่ มังคุด ลองกองโลละ40มังคุดโลละ25สวยๆเลยโอ้ถูกแท้ ถูกมาก มะละกอ กระถั่ว มะละกอกำลังตำลูกเล็กถั่ว กำละ20กำใหญ่อยู่ ขิงอ่อน ไก่ย่างไข่ทรงเครื่องไส้กรอก มันเดินไปซอยไหนโอ้เผือกกับมันหัวใหญ่มาก มันเดินซอยไหน ข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าอร่อย เจ้านี้ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อย เดินยาวๆยาวๆเลย กล้วยกล้วยปลาทู80มันเดินไปทางไหนวะ นี่ไงปลานิลไม่มีปลานิลหมด ปลานิลแดดเดียวอร่อยเจ้าเมื่อกี้ซื้อไปทอด อยู่ร้านไหนวะ อยู่ซอยไหน ปลาช่อนปลาช่อน อ๋อมันอยู่ซอยไหน ไวแท้ มีขายแค่ เคบับไก่ ไอ้นู่นไงเอ้าเดินมาเมื่อกี้ทำไมไม่เจอมัน ขาลากหมดแล้ว เมื่อกี้ทำไมไม่เจอ ถั่วซื้อแล้วเหรอ
ถั่วมันไม่
มะละกอซื้อร้านไหน
อันนู้นข้างนอก
อ่ะนี่ไงร้านนี้ยังสวย ไปซื้ออะไรงองอ
ลูกละ10 บาท
เออ งองอ <laughs> แสดงงอขวาถนัดซ้าย งอซ้ายถนัดขวา <laughs> ส้มน่ากิน
หมูยอเห็นหมูยอไหมเดินมา
หมูยอไม่รู้ หมูยอ
ไม่กระถิน
มีขายแล้วเม็ดกระถินนะ
แต่ก่อนมันมีอ่ะ
เดี๋ยววันนั้นซื้อมะละกอไปตำ
ใช่ ตำถาด
โรตีสายไหม มังคุดน่ากินมาก ไม่กิน ต้มแซ่บน่ากินมาก ไม่ยากบ่ ซื้อไข่อันนี้ห้างหังเมื่อกี้ ซื้อไข่ห้างหังดีกว่า ไข่ห้างหัง ตัวอะไร เนี่ยมังคุดโล25อย่างสวยเลย ข่าวเราเป็นนะ โอ้แจ่ว โอ้นี่น้ำพริกหนุ่มโอ้ผักเสี้ยนดอง ซื้ออะไร
ดู
ฮะ เม็ดกระถินเหรอไม่มี ผักขะเนี่ย เม็ดกระถินหาซื้อยากกัน เขาไม่ค่อยมีใครแกะมาขาย เม็ดกระถินเม็ดกระถิน หยาบ ไม่มีใครแกะมาขายไม่กิน เนี่ย ซื้อผักสลัดไปกินโอ้สะระแหน่ กะเพรางามมาก กุหลาบ เอาวันนี้วันพระ
กินอะไรวะผักบุ้งใบผัดอ่ะ
ผัดหมูป่ากินข้าวมื้อเสาร์ กุ้ง หอยพวงละ20ผัดมาม่า ปลาแดกซื้อปลาแดกไว้ทอด ซื้อปลาแดกไว้ทอด บ่
ครับ ฟิล์มกระจก ฟิล์มไฮโดรเจล เคสมือถือ สายชาร์จ หูฟัง เชิญทางนี้ครับ
ไม่กระถินหายากอยู่ดอก เขาบ่ค่อยมีคนแกะมาขาย บ้าบิ่น ดอกบัว ปลาทู ซื้อปลาทูไปต้มยำ ปลาหมึกน้ำดำ โอ้ นี่แมลง แมลงทอด กินดักแด้ไหม แด้ แด้ กินปะ กินอันนี้ดีกว่า ดักแด้ กินดูอยู่ กินไข่ห่างห้าง 119 โลละ 119 แต่ตีนไก่เขาทอดเป็นตากินแฮง ตีนใหญ่ดีนะ นี่ทุเรียนโลเท่าไหร่นะ ลูกเล็กๆ ขายดีมาก คนรุมกันเลย เนี่ย โลเท่าไหร่ 120 นี่พริก อันนี้ยังงาม พริกขี้หนู นี่ปลา ร้านข้างหน้าก็ไม่มีเหรอ ไอ้นั่น เอ้ย เราซื้อตะโก้ไปแล้วนี่หว่า ตะโก้กับวุ้น นี่ไงหมูยอ
หมูยอเส้นก๋วยจั๊บไหมครับ
เนี่ย หมูยอ
แบบไหนดีครับ
เอาแบบนั้นเหรอ
อย่างเดียวเหรอครับ
ไม่ใช่แบบมัดเหรอ
110 บาท
นี่สแกนเลย
นี่ครับผม
ยอ ลอตเตอรี่ครับ
กระจาดลูกสแกนได้
264 246 ออกไปแล้ว
เยี่ยมไปแล้วเหรอ
ใช่ไหม เลขอะไร
ไปของหนูเลยสิ
246 ออกไปแล้ว 746 646 มันอาจจะออก 64 ล่างก็ได้งวดหน้า 664 064 164 264 064